อะไรยังไงต่อ หืมแล้วยังไงลูก โอ้โหชูขาได้ด้วยอะตีงกาได้อะเปล่า อะบอกหมาม้าดิเตียงกาได้อะเปล่า อะทำไงได้อีกอะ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 โอ้ยโอ้ยหนูทำได้หลายอย่างอะอะอะหนูทำดิ หนูไม่เอามือแหย่ใส่ปากสิลูก โอ้โหโอ้โหโอ้ยหนักตูดหนักตูดทำไงดีอะ โอ้ยหนักตูดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาไม่ได้อะทำยังไงอะจะทำยังไงอ๋อต้องไปฝั่งนี้อะ อะอะโอ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้ยทันทีอะเก่งจังเลยอะเก่งจังเลยอ๋อ เอ้ยหนูเก่งจังเลยลูก อะไรเธอคืออะไรนี่คือลงมานี่คือตกขอบแล้วนะคะเนี่ย ฮะ ไม่ได้นะนี่มันนับเป็นหน้าผานะพี่ปั๊บ ฮะพี่ปั๊บมันเป็นหน้าผานะลูกเอารู้อะเปล่า มาไม่ได้นะอันเนี้ยไม่ได้แล้วนะตกเลยนะ ตกเลยนะ เข้าใจอะเปล่า หนูเข้าใจแม่อะเปล่าเนี่ย ฮะอะทำหน้าย่นอะทำหน้าย่นสงสัย โอ้ยมาได้อะเปล่าโอ้ยมาได้อะเปล่า โอ้ยโอ้ยหมุนตัวหมุนตัวจ้ะ โอ้ยจะเก่งกันไปแล้วนะ อืมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สู่ขอ